ครัวกลางนี่เราตั้งขึ้นมาแล้วประมาณกลางเดือนเมษายนนะคะ จากที่ชาวบ้านบริจาคเงินมาเอาเงินมาทำอาหารให้กับพี่น้อง ก็มี คุณซูซี่นะคะเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะที่มาพักอาศัยอยู่ในบ้านมั่นคงนะคะ ก็ได้เสนอนะคะไปทางคริสตจักรนิวซองนะคะฐานใหญ่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ ทางนิวซองมอบงบให้เรา 50,000 บาทนะคะเพื่อจะช่วยทำอาหาร
ถ้ามีโอกาสช่วยเหลือกันก็ทำให้มีความสุข
รู้สึกดีนะคะ ได้มาทำของแจกเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันเป็นหนึ่งมื้อที่มันก็มีค่าสำหรับเขาในเหตุการณ์แบบนี้อะค่ะ
ครัวกลางชุมชนนี่เริ่มต้นจากพวกเราทำกันเองนะ หลังจากนั้น ก็มีสมาชิกที่ว่าเขาไปลงรับเรื่องของการเยียวยา 5,000 บาท หลังจากนั้น เราก็เริ่มประสานงานกับพช.ทำครัวกลาง เราจะเป็น center กลางที่มาแจกให้กับพี่น้องเราทั้ง 14 ชุมชนในเขตประเวศ จะทำแค่เสาร์อาทิตย์ เพราะเรามีทั้งครัวสุกและครัวแห้ง ครัวแห้งก็อย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ เราก็จะหาถุงยางชีพมาให้พี่น้องเราทำจันทร์ถึงศุกร์
อาหารครัวกลางนี่ก็มาจากโครงการจากพอช.แล้วก็ของโครงการนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของผู้บริจาคมาคือ3ส่วนค่ะ แล้วก็จะมาเพื่อแจกผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็กลุ่มคนพิการค่ะ ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานของพี่น้องคนไร้บ้านประมาณ100คนค่ะ แล้วก็จะมีชุมชนด้วยก็ประมาณ100ค่ะ เราจะลงตามในชุมชนใกล้เคียงค่ะ แล้วก็จะมีตรงวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถึงตลาดด้วยค่ะ วันหนึ่ง2มื้อ อาทิตย์หนึ่งก็7วันเลยค่ะ ไม่มีเว้น
กองที่ 1 เป็นกองทุนสวัสดิการวันละบาทของเขตวังทองหลาง กองที่ 2 เป็นงบสภาองค์กรชุมชนเขตวังทองหลาง งบที่ 3 เป็นสถาบันกองทุนชุมชนเขตวังทองหลาง แล้วมาผลิตเป็นเจลมั่งเป็นผ้าปิดจมูกมั่งนะคะ เป็นอาหารกลางวันที่เราช่วยเหลือพี่น้องในเบื้องต้นนะคะระยะที่ 2 มาทำแปลงผักเพื่อดูแลพี่น้อง 2 เราทำบ่อเลี้ยงปลาดุกมาเป็นอาหารที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องได้ พูดถึงเฉพาะของเมืองวังทองหลางนะคะ เราช่วยเหลือทั้งหมด 16 ชุมชนในซอยราม39 กับในของเขตวังทองหลางทั้งหมดนะคะ ที่เราทำวันละ 500 กล่อง แต่ถ้าเป็นครัวชุมชนทั้งหมดจะมี 44 จุด 22 เขต และก็ 2 เทศบาลนะคะ ตัวนี้ก็จะมีส่วนของที่เป็นสลัมสี่ภาคกับศูนย์คนไร้บ้านในกรณีของเมืองวังทองหลางเราใช้สภาองค์กรชุมชนเป็นแกนกลางในการเชื่อมร้อยพี่น้อง สิ่งที่เราได้เรามีจิตอาสาเพิ่ม เรามีคนทำงานในเมืองเพิ่ม เราเห็นการแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน เพราะนั้นเรานำวิกฤตตัวนี้มาสร้างโอกาส สร้างคนสร้างพลัง รวมคนแล้วก็ทำความดีร่วมกันค่ะ